สวัสดีครับผม จากโกเกษตรฮอร์โมนครับพี่น้องครับนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ มาแล้วพี่น้อง ตามนัดนะครับผมก็ถอนหมัน 7 เดือน นะครับผมตรงนี้เป็นแขกดำนะครับผมเนี่ยต้นเห็นบ่ต้นท่อนพันธุ์สูงๆนี่ครับ นะครับ ตรงนี้เป็นแขกดำนะครับแขกดำ7 เดือน 7 เดือนก็อีก10 20 มื้อแล้วพี่น้องเนาะ10กว่ามื้อแล้ว20 มื้อแล้วล่ะ นะครับก็โอเคเนาะพี่น้องเนาะได้ประมาณนี้นะครับ แขกดำนะครับผม 7 เดือนถอนแล้วพี่น้องนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับผม ดกดีดกดีอยู่นะครับ แขกดำมึงเห็นพี่น้อง มีความดกดีอยู่นะครับ ความใหญ่ก็ถือว่าสมบูรณ์เบิ่งแต่ละสั้นเป็นสั้นพี่น้อง นะครับตัวนี้บำรุง บ่หลายเนาะพี่น้องเนาะก็บำรุงด้วย บ่ได้รองพื้นนะครับผมก็ฉีดแค่ฉีดพ่นทางใบไป3ครั้งนะครับผมสำหรับปุ๋ยหมัก ฉีดพ่นทางใบไป3ครั้ง แล้วก็ตอน4 เดือน มาใส่ระเบิดหัว 0060 เป็นปุ๋ยเม็ดนะครับ ตก 25 กิโลต่อไร่นะครับผมก็งบประมาณอยู่แค่550 บาทนะครับผม550 บาทได้ประมาณนี้พี่น้อง7 เดือนนะครับ แขกดำ7 เดือน550 บาทนะครับ เบิ่งนะครับเบิ่งพี่น้อง ก็ ผ่านนะครับผมผ่านอยู่นะครับผมสำหรับงบประมาณแค่นี้นะครับ งบประมาณบำรุงแค่550 บาทพี่น้องเบิ่ง แขกดำนะครับเนี่ย เบิ่งครับ นี่เลยครับผมแขกดำ ถือว่าผ่านเนาะพี่น้องเนาะแขกดำ7 เดือน อายุ7 เดือนได้แบบนี้ ผมก็ว่าผ่านนะครับผม บำรุงนิดเดียวนะครับผมตกแค่ไร่ละ550 บาท นะครับผมงบในการบำรุงพี่น้องเบิ่ง เดี๋ยวก็ มาเบิ่งกันว่า สิได้ตกไร่ละเท่าใดนะครับผมเพราะว่า ถอนหาไร่นะครับผมถอนหาไร่แต่ว่าฟังตรงนี้ที่ผมให้เบิ่งเนี่ยคือแขกดำมันมาฮอดนี่ ได้มีนิดเดียวครับแขกดำอยู่ประมาณจากไร่กว่าๆนะครับผมเพราะว่าท่อนพันธุ์ผมบ่มีหายาก ผมเพิ่งเอามาขยายเนี่ยเริ่มที่ได้หลายแล้วก็ยิขยายต่ออีกสำหรับแขกดำ แขกดำกับ กายเรียนแขกดำกับเกษตรศาสตร์ก่อนนะครับผมเกษตรศาสตร์กับหัวดกนะครับผมเดี๋ยวเอาไปไว้อีกคลิปนึงนะครับคนละคลิปแต่ตัวนี้เป็นคลิปของแขกดำก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ถือว่าโอเคผ่านอยู่นะครับผม ยังเบิ่งแล้วอันนี้เป็นท่อนพันธุ์ที่บ่สมบูรณ์พร้อมนะครับนี่ตรงที่งามๆนี่ยังไม่จกไง ยังไม่ได้จก นะครับ ตรงนี้ก็ ถือว่าสุดยอดเลยครับ นี่แขกดำมัก น้ำหนักดีนะครับ หัว ป้อมๆดกๆน้ำหนักดีพร้อมนะครับ โอ้เบิ่งอันนี้ด้วยพี่น้อง สั้นเนี่ย เบิ่งครับ บักเป็นสั้นเป็นสั้นนะครับ เบิ่งครับ เบิ่ง โอ้เป็นพัน เนาะพี่น้องเนาะดกคักปุระเบิ่ง สั้นเขาดูพุ่นนะ เพีย เบิ่งครับ แขกดำเป็นสั้นเป็นสั้นเลยพี่น้องมากหลาย เบิ่งครับ นี่อายุ7 เดือนถ้า อายุ10 เดือนหรือขวบนี่บ่ต้องห่วงครับผม เต็มเต็มเลยครับ แต่ว่าอันนี้ก็ จำเป็นต้องถอนออกก่อนเนาะพี่น้องเนาะจำเป็นต้องถอนออกก่อน นะครับก็มี มันแห้งแล้งนะครับผมก็จะถอนปลูกใหม่ โอ้ดกดีครับพี่น้องแขกดำเบิ้งเป็นสั้นเลย เป็นสั้นเป็นสั้นเลยพี่น้อง เบิ้งครับ หรอ นี่นะเบิ้งครับผม เอาเนาะพี่น้องเนาะสำหรับ แขกดำตัวนี้ ตอนนี้ กล้าการันตีได้แล้วว่าผ่านนะครับ ผ่านเลยนะครับผมสำหรับตอนนี้ อายุ7 เดือนนะครับ เดี๋ยวเราก็ รวบรวมกันอีกคลิปคนละคลิปนะครับผมสำหรับ ว่าถอนเราสิได้ประมาณเท่าไหร่โอ้ สุดยอดเลยสอนเนาะพี่น้องเนาะสอนอยู่ ครับ มาดีๆเลยล่ะ โอเคนั่นนะเนาะพี่น้องเนาะ ครับผมสำหรับแขกดำตัวนี้จบไปแล้วนะครับผม เดี๋ยวเข้าไปเบิ้งหัวของ81กับเกษตรศาสตร์กันอีกนะครับ ว่าแบ่งโซนกันปลูกนะครับ โอ้สอนนี่พี่น้องโอเคผ่านผ่าน ผ่านเนาะพี่น้องเนาะนะครับ นี่งบบำรุงแค่550 บาทนะครับผม ย้ำว่า550 บาทนะครับ ต่อไร่นะครับต่อไร่550 บาท งบบำรุงนะครับ ก็ ผ่านนะครับผม นะ ก็เน้นที่ปุ๋ยหมักนะครับผมลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตนะครับผมสำหรับของผมใช้ ในการปลูกเนาะพี่น้องเนาะนะครับ ครับถ้าเป็นประโยชน์ก็ ฝากพี่น้องกดไลค์กดติดตามกดแชร์คือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ มีหยังก็สอบถามแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันได้นะครับ ครับก็ ส่วนคลิปนี้ก็ ของแขกดำเนาะพี่น้องเนาะจากโกเกษตรฮอร์โมนก็สวัสดีไปก่อนครับผม